ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับ คันนี้รถบ้านสภาพดีเลย Honda City ปี 04 ครับ ขายกันถูกๆที่ 59,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องดีเกียร์ดีครับ ช่วงล่างดี เบรก ABS ภายในมี Airbag ด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยครบถ้วน รถพร้อมวิ่งครับ ใช้งานวิ่งทางไกลได้สบายๆ เจ้าของขายเพราะว่าจะไปเอารถครอบครัวนะครับ เจ้าของดูแลไว้อย่างดีเลยครับ รถบ้าน สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย 59,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องดีเกียร์ดี คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับ ไม่ต้องกลัวเกียร์พัง เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี 67 สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ